สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จิตจะมาแบ่งปันวิธีการตัดต้นไม้นะคะ ตัดไม้มงคลเพื่อการขยายพันธุ์เนาะ ตัดตรงกับตัดเฉียงมี ข้อแตกต่างกันยังไงนะคะ ที่บ้านสวนเลือกวิธีการขยายพันธุ์ด้วยการ แยกหน่อหรือแยกกอเนี่ยด้วยวิธีการตัดแบบเฉียงนะคะ เพราะว่าการตัดแบบเฉียงๆเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้ที่เรา กิ่งที่เราตัดอ่ะมัน จะลด ความสูญเสียในเรื่องของตอเน่าได้มากกว่าตัดตรงนะคะ ตัดเฉียงกับตัดตรงอย่างนี้เนาะทีนี้เรามาดูวิธีการนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่พี่จิตจะแยกต้นแม่ออกนะคะ ก็เขี่ยวัสดุปลูกออกเนาะไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆถ้าคนไหนที่เริ่มปลูกไม้แล้วกลัวการแยกหน่อหรือแยกกออย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลนะคะ ต้นไม้เขามีชีวิตเหมือนเรานี่แหละเขาก็อยากเติบโตนะคะ เพียงแค่ว่า เราก็ต้อง ใส่ใจเขานิดนึงในเรื่องของ วัสดุปลูกปุ๋ยแล้วก็ น้ำหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งสนับสนุนให้เขาเติบโตได้นะคะ ต้นไม้ถ้าเราขยายพันธุ์ในขณะที่เขาต้นมันแก่มากอ่ะมันก็จะฟื้นตัวช้าเนาะเราก็แหวกให้เห็นรากนะคะ ทีนี้พี่จิตก็จะ ตัดให้ดูก่อนเนาะ ตัดเฉียงข้อดีก็คือเวลาที่เราลดน้ำนะคะ ต่อเดิมเนี่ยมันจะไม่ขังน้ำไว้ด้านบนอันนี้ก็คือลักษณะของการตัดเฉียงคือตัดลงอย่างนี้นะคะอันนี้ได้แล้วนะคะ ก็คือได้รากมาพอสมควร ในระหว่างนี้เราก็เอาต้นที่เราตัดไว้แล้วนะคะ แช่น้ำยาเร่งรากไว้ก่อน ก่อนที่เราจะปลูกเนาะอันนี้แช่ไว้อย่างนี้นะคะ น้ำยาเร่งรากผสม น้ำแช่ไว้ก่อน ทีนี้ ก็ยังมีคนสงสัยนะคะถ้าที่ไปเจอพี่จิตที่ ตลาดนัดเนี่ยพี่จิตก็จะบอกว่าพี่จิตใช้ น้ำยาเร่งรากยี่ห้อนี้นะคะ แต่ว่าที่อยู่ในเพจเนี่ยก็ยังไม่เห็นเนาะว่าพี่จิตใช้อะไรแต่รู้ว่าแต่ใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ อันนี้คือที่พี่จิตซื้อแล้วก็ซื้อมาใช้แล้วก็ขายอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เอาไปขายที่ตลาดนัด ทีนี้พอเรา ตัดต้นแม่ออกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กดโคนลงไปหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงที่เราดึงเนี่ย ต้นมันก็จะ ดึจะอะไรอ่ะ จะหลวมหลวมอ่ะเนาะ ทีนี้เรามาดูแผลที่ตัดนะคะ แผลที่พี่จิตตัดตะกี้นี้ก็คือมันเป็นแผลที่แบบว่ามันเฉียงนะคะ พอมันเฉียงเสร็จเนี่ย เวลาเราลดน้ำเนาะแผลมันจะเฉียงเฉียงลงอย่างนี้นะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะค่ะ เวลาเราลดน้ำ น้ำมันก็จะลงเทลง มันจะไม่ได้ค้างอยู่บนตอหรือว่ารอยที่เราตัดนะคะ จะทำให้มันไม่เน่าเนาะ อันนี้คือข้อดีของการตัดเฉียงนะคะ ตัดตรงๆ ถ้าตัดตรงอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าตัดตรงอย่างนี้เนี่ย เวลาเราลดน้ำโอกาสที่น้ำจะอยู่บนตอ ของต้นเดิมที่ในกระถางเดิมเนี่ย มันจะมีแล้วจะทำให้พอน้ำขังแล้วมันอาจจะทำให้มันเน่าได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทาปูนไว้แล้วก็ตามนะคะ ทีนี้ พอเราตัดแล้วนะคะก็เดี๋ยวไหลต่อมาเรื่องของการปลูกเนาะเราก็ใช้ปูนอะไรเพื่อนถามบางคนก็ยังสงสัยอยู่อันนี้คือปูนกินหมากนะคะก็ทาแผลตรงนี้ไว้นะคะทาแผลที่เราตัดไว้ ช่วงระหว่างนี้เราก็เวลาเราลดน้ำก็อย่าลดให้มันขังนะคะอย่าลดให้มันโดนแผลช่วงระยะแรกๆต้องระวังนิดนึงสัก 2-3 วันส่วน อย่างอื่นก็ดูแลปกตินะคะเราก็ กดลงไปเพื่อที่จะให้มันแน่นนิดนึงนะคะแล้วก็รอยแผลตรงนี้ก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนสักระยะหนึ่งเราค่อยลดน้ำก็คือลดขอบๆตรงนี้นะคะพยายามหลีกเลี่ยงการลด ตรงตอที่เรา ตัดไว้นะคะสักวันหรือ2วัน แล้ว พอเราได้ส่วนนี้มาแล้วนะคะเราก็จะ ดำเนินการปลูกวิธีการปลูกก็เหมือนที่บ้านสวนได้ทำก็คือทาปูนนะคะ ทาปูนไว้แล้วก็ ใช้มะพร้าวสับรองก้นกระถางนะคะแล้วก็เอาดินปลูกลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็เอาส่วนตอตรงนี้ส่วนยอดตรงนี้เอามาปลูกค่ะ ปลูกก็ พิจิตรอธิบายเร็วนะคะเพราะเข้าใจว่าหลายๆคลิปอะที่ได้อธิบายไปแล้วอะค่ะเราก็ เห็นภาพแล้วเนาะ ก็ปลูกนะคะ มันไม่ยากนะคะเพื่อนๆเราอย่ากังวลเนาะหลายคนปลูกแล้วก็กลัวการตัดกลัวการขยายพันธุ์ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะแล้วก็ปุ๋ยละลายช้าก็มีคนถามว่าพี่จิตรใช้ปุ๋ยสีอะไรพี่จิตรใช้ปุ๋ยละลายช้าสูตรเสมอนะคะ16 16 16สูตรนี้3สูตร4เดือนนะคะแล้วก็เอามาใส่ รอบๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอาวัสดุปลูกตรงนี้แหละใส่ลงไปอีกนะคะ แล้วก็ ใส่มูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนเดี๋ยวพี่จิตรไปจกในกระบะก่อน เนี่ย มูลไส้เดือนอันนี้เราก็เลี้ยงเองเนาะมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละนี่ ก็ใส่ไป รอบๆนะคะ ใส่ไปก่อนเนาะ แล้วทีนี้ ใส่สตาร์เกิลจี สตาร์เกิลจีหน้าตามันเป็นยังไง หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะมีลูกเพจถามมาบอกว่าพี่จิตรหนูหาซื้อไม่ได้เลยส่งให้หนูหน่อยเมื่อวานส่งไปแล้วนะคะอันนี้คือสตาร์เกิลจีที่พี่จิตรใช้อยู่เนาะ ก็ โรยรอบๆนะคะ แค่นี้เองไม่ยากเลยค่ะแล้วก็เอาวัสดุปลูกใส่ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไอ้ที่เราตัดไว้แล้วเนี่ยเราก็ตั้งไว้ในที่ร่มก่อนสักวันหรือ2วันกดก็เวลากดเรากดด้านข้างนะคะ กดด้านข้าง ถ้าต้นมันไม่ตรงเราก็ นะคะปรับ แล้วกดด้านข้างให้มันแน่นนะคะเพราะว่าทำไมถึงกดให้แน่นเพราะว่ามันจะได้รากมันจะได้ไม่คลอนเนาะมันจะได้ติดง่ายนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็ลดน้ำ ปึ๊บ ก็ลดน้ำไอ้น้ำยาเร่งรากที่เราแช่ตะกี้นี่แหละเราก็เอามาลดนะคะ เท่านี้เอง แล้วก็เอาตั้งไว้ในที่ที่ร่มสัก2วันนะคะแล้วเราก็เอาไป ขยับไปวางไว้กับเพื่อนในตรงที่เราวางไว้เดิมนะคะอันนี้แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แบ่งปันกันออกไปนะคะพี่จิตก็ ไปทำงานแล้วล่ะสวัสดีค่ะ